บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงฮาโต้รุ่ง ตอนพลิกล็อก
อ่า
โอ้ย
จะสั่งอะไรต่อเปล่าจะได้เช็คบิล
ตักสั่งอะไรอีกเปล่า
สั่งอาหารเพิ่มดีกว่าครับพี่นุ้ย
ไม่อิ่มอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ย
มึงเห็นมันกูปะ
เห็นอะไรพี่
ใช่คนปะเนี่ย
ตำรวจไง ไอเอ็มไงตำรวจนอกเครื่องแบบ
ใจเอ็มใจเอ็ม
อืมอย่างนี้ดีกว่าเฮีย อาหารร้านนี้อร่อยมากเลยผมขอสั่งเพิ่มเติมเลยดีกว่านะครับผมกะเพราไก่ไข่ดาวจบเลยครับเฮียจานเดียวพอเลย
เอาเผ็ดป่ะ
ฮะ
เอาเผ็ด
หรือไม่เผ็ด
ปานกลางแล้วกัน
ปานกลางไม่มีมีแต่เผ็ดเลย
เอาเผ็ดเลยครับผม
โอ้โหบังคับคนกินด้วย
บังคับ
เอางี้เฮียเดี๋ยวทำให้ตักวันพิเศษกล่องหนึ่งแล้วกันแล้วก็ส่วนพวกผมเนี่ยคิดตังค์ได้เลยเนี่ย
เท่าไหร่อ่ะ
อ่ะเท่าไหร่
หกพันห้า
วันนี้จะขายเอารวยไปถึงไหนนึกบ้าบ้าผักกะเพราถั่วฝักยาวก็ไม่หั่นมามันคิดตั้งหกพันห้า
ค่ากับข้าวไม่แพงค่าที่นะมันแพงนี่ซอยทองหล่อนะเว้ย
ทองหล่อเลยเนี่ย
อันนี้ผมไม่ได้มาสมาทองหล่อกันเนี่ย
เออ
โอ้ทำไมมันดูโซมากเลยครับเฮีย
เฮ้ยไอ้น้อง
ไปในคิดหกพันห้าให้ทุกคนว่าเปล่า
โอ้อย่าโวยวายน้อง
ทำไมอ่ะ
จ่ายเข้าไป นี่พี่นั่งเฉยๆยังไม่ได้สั่งอะไรยังคิด สามพัน แล้ว
เอาไปคิดเขาทำไมอ่ะ
ค่าที่มันแพงไง
เรามานั่งทำอะไรไม่สั่งอะไรกินอ่ะ
ก็นั่งนะเดินมานั่งทำไมบอกนะไปร้านอื่นดีกว่า
ตายแล้วโอ้โห
ออกบิลบริษัทด้วยเดี๋ยวออกบิลบริษัทให้ด้วย
อ่ะออกบิลให้ด้วย
ได้
บริษัทเซน
เฮีย ผมเตือนเฮียไว้ก่อนเลยนะ
ว่า
ถ้าเฮียขายของแพงแบบนี้นะ
ทำไม
และตอนนี้นะเฮียนี่ ร้านเฮียนี่จะปิดในวันสองวันนี้ผมจะบอกให้
ปิดเพราะอะไรวะ
เอ้าเจ้าหน้าที่เขาออกตรวจไง รู้หรือเปล่ากระทรวงสุขภาพเขาออกตรวจมาถ้าขายของแพงอาหารไม่อร่อยทำไม่ได้มาตรฐานเฮียโดนปิดแน่นอน
โอ้ยเขาไม่มาหรอก
อ้าวเฮียเฮียจะรู้ได้ไงเขาไม่มาเผื่อเขาสุ่มมา
เออ
ใช่
เขามาสุ่มตรวจสุ่มตรวจเดี๋ยววันไหนเฮียแจ็คพอตมาแล้วผมไม่ช่วยเลยผมบอกให้
แล้วคิดแพงด้วย
ขึ้นมานี่เป็นเรื่องเลยนะ
ใช่ไม่มาหรอกซอยทองหล่อรถติดเขาไม่กล้ามาเดินหรอก
โอ้ของนี้ไม่แน่หรอกผมยอมจ่ายนะเที่ยวนี้นะ
จ่ายจบ
ไม่ไหวแล้วคิดแพง
ไม่เป็นไรเพราะเป็นเงินบริษัทเซ้นอยู่แล้ว เรากินเราพนักงานเซ้น
เออ
เฮ้ย พี่นุ้ยเฮ้ยพี่นุ้ย
เนี่ย
ไปอยู่บุรีรัมย์มา
ผมกินกาแฟลาเต้มา
ลาเต้ ตักเห็นเหมือนพี่เห็นป่ะ เอ็งดูดิ
เฮ้ย
หันไปทางนู้น
เฮ้ย
เป็นไง
พระเจ้า
พระเจ้าเป็นไง
สวัสดีครับคุณครู
ไม่ใช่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 นั่ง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 เฮียมานี่เลย
อะไร
นี่แหละ เข้าไปที่ลูกค้าลูกค้าแต่งตัวแบบนี้อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่
เออ
ใช่เหรอ
นี่แหละเฮียเขาไปถามเขาดูดิ
คนขับรถไฟหรือเปล่า
จะบ้าผู้หญิงขับรถไฟ
เสื้อสีกาเก
ไม่แน่อาจจะอยู่ตลาดร่มหุบ
เข้าไปดูไปแม่กอง
ทานอะไรดีครับ
ขอรับอาหารที่ขึ้นชื่อของที่นี่ทุกอย่างเลยค่ะ
นี่ไง
เฮ้ยชัดเจนเลยเฮีย
ถ้าคนธรรมดาไม่พูดอย่างนี้หรอก
อยู่นี่มึงจะดึงเลยก็ซื้อก็ได้
นี่รับรับงานแหล่เลยเนี่ย
รับลิเกดึก ใช่แน่นอนเฮียนี่แหละสั่งอาหารเยอะขนาดนี้แล้วบอกว่าเมนูเด็ดอะไรมีทั้งหมด
อะไรน่ะ
เฮ้ยมีสมุดจดเฮียผมว่าใช่คอยจดแล้วมองร้านด้วยเห็นไหมมองว่าร้านสะอาดหรือสกปรก
คิดในแง่ดีก็ขอลายเซ็นข้าหรือเปล่า
โธ่แกเล่นเรื่องอะไรมาเฮีย
เช็คมาหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูอาหารออกไปทุกอย่างเขาจะชิมชิมเสร็จปั๊บแล้วเขาจะวิจารณ์เลยถ้าไม่อร่อยราคาแพงโดนปิดร้าน
ถ้างั้นเองสามคนต้องช่วยข้าแล้ว
ช่วยอะไร
นะช่วยข้าถ้าเขาถามว่าอาหารอร่อยไหมเองบอกว่าอร่อยสะอาดไหมสะอาด
เพื่อเพื่อ
ฮะ
เพื่ออะไร
ช่วยข้าเองจะกินอะไรข้าให้กินฟรี
ให้กินฟรีเลยนะ
เออ
พูดเองนะ
สั่งอะไรก็ได้ใช่ป่ะ
ใช่เอาหกพันขึ้นไป
โอเค
เฮ้ย เอาเฮียไม่เก็บไว้อะ
ไม่เอาแข่งแล้วเกิน
เฮ้ยพูดเองนะเฮีย
เดี๋ยวก่อนเฮียบอกว่าถ้าเกิดฉันอยากจะกินอะไรก็คือสั่งได้เลยใช่ป่ะ
เอาเลย
หูปลาช่อนหนึ่งถ้วย
เอาอะไรนะ
หูปลาช่อน
และยังไม่บอกด้วย
โอ้โหเฮ้ยใครจะพูดอะไรกับพี่มาพูดข้างนี้นะ หูนี่ดับไปแล้วไม่ได้คิดอะไรแล้ว
เฮ้ย นี่ไงเจ้าหน้าที่สมาธิดีเจ้าหน้าที่แน่ๆเลย
นิ่งเลยไม่
ไม่ตกใจไม่อะไรเลยอะ
เออเลยเลิกสั่งกันเลยนั่น
ไปเลยเฮียไปทำมาให้เขาไปเลยเร็วๆ
ฮะ
เอาที่ขึ้นชื่อ
ฮะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยช้างเรือปะเนี่ย
โอ้ย
เฮีย
โอ้โห
เขากินอิ่มแล้วแสดงว่าชอบรสชาติอาหารทีนี้เลยเฮียเข้าไปขอใบประกาศนียบัตรการประกอบอาหารเลย
เฮียขอให้โชคดี
เป็นไงครับอาหารอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
เชียบ
คืออยากจะได้
ประกาศ
ขอใบประกาศนียบัตรเลยขอท่านเจ้าหน้าที่
ขอใบประกาศด้วยครับ
ใบประกาศอะไรคะ
คุณเป็นเจ้าหน้าที่ไม่ใช่เหรอครับ
เจ้าหน้าที่
ครับ
เจ้าหน้าที่อะไรคะ
เฮ้ยเขาเฉยฉายเปล่าเนี่ย
ที่มาตรวจสอบคุณไม่ได้มาจากกระทรวงหรอครับ
หยอกไง
เปล่าค่ะ
อย่าอำกันเล่นเลย คุณคือเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับ
อย่าบอกนะว่า
จริงๆแล้ว ดิฉันคือ พจมานสว่างวง นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทอง ที่ฉันปองมาสู่
นี่ไง
เฮียถ้าเกิดว่าเขาคือ พจมานใช่ไหม ถ้าเกิดน้องคนนี้คือพจมานใช่ไหม
ทำไม
ผมนี่เลยฮะก็คือ
ใครอะ
ไก่ทอง
คนละเรื่อง คนละเรื่อง คนละเรื่องอันนี้อยู่กรุงเทพมันเป็นพิจิตร
เฮ้ยเพิ่มอีกทีแล้ว
ลูกคอนะ
ลูกคอด้วย
นายสอนเพชร
จากบ้านทรายทอง
เจ้าหน้าที่ขอใบประกาศเลย
เจ้าหน้าที่อะไรคนบ้า พูดไปถักผมไปบ้าป่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ขอบคุณนะคะ
คุณคือใครนะครับ
พจมานสว่างวง
อยู่ที่ไหนเนี่ย
บ้านทรายทอง
มีเพลงไหม
บ้านทรายทอง
เอาแล้วนี่คือสถานไปไหน
ลองท่อนฮุกเลย
ขอบคุณที่เลี้ยงข้าวนะคะ
แล้วคุณจะไปแล้วเหรอครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณเป็นใครอ่ะ
บ้านทรายทอง
อ้าวไม่ใช่จะมาเหรอ